สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพานั่งรถเมล์ครับ นี่คือบรรยากาศรอรถเมล์สาย 62 นะครับ จากแยกประตูน้ำเพื่อที่จะไปสาธุประดิษฐ์ครับ ตอนนี้ก็รออยู่ตอนดึก เพราะว่ารถก็หายากอยู่ครับพี่น้อง สายอื่นมันก็ขึ้นไปแล้วเนาะ แต่บ่แม่นแถวบ่าวแหล่ง
ผู้คนรอขึ้นรถก็หลายหลายนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ แต่บ่แม่นสาย 62 นะครับพี่น้อง ดึกดื่นแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มครับ บ่าวแหล่งก็รอ 62 ต่อไปนะครับ ว่ารถสิยังวิ่งอยู่บ่เนาะ 4 ทุ่มแล้ว สิได้กลับบ่เนาะมื้อนี้ครับ นี่ก็รถ 62 มาแล้วนะครับ ก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปสู่ทางกลับบ้านพู้นแหล้วเนาะ ครับ ก่อนกลับที่พักที่เซาของผมพู้นแหละ นี่ก็มาเบิ่งความสวยงามของถนนเมืองไทยไปนำกันเนาะพี่น้อง กลางคืนมารถก็ยังหลายอยู่ครับ หลายคนก็บ่ทันเลิกงานเนาะ บางคนก็กำลังเลิกงานเนาะ เวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ก็รถ 62 ก็นั่งสบายนะครับพี่น้อง คนก็บ่หลายครับ เห็นบ่ ข้างหลัง ที่ว่างยังเยอะครับพี่น้อง ชิลๆ สบายเลยมื้อนี้ครับ
มื้อนี้บ่าวแหล่งนั่งรถกลับจากประตูน้ำนะครับ ตอนนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางพระราม 3 นะครับ มาเบิ่งความเจริญความสวยงามของเมืองไทยนะครับพี่น้อง กลางคืนก็ผู้คนบ่ยอมนอนนะครับ ความศิวิไลซ์แขกต่างชาติเที่ยวเต็ม นั่งรถเมล์ครับพี่น้อง สาย 62 จากประตูน้ำ จากประตูน้ำก็สิเดินทางไปสาธุประดิษฐ์นะครับ ก็น่าสิใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะครับ ราคานั่งก็ 8 บาทนะครับพี่น้อง ถือว่าถูกมากนะครับ ก็คุ้มค่ามากๆ นะครับ ถ้าเฮานั่งแท็กซี่ก็เป็นร้อยไปแล้วนะครับ 100 กว่าบาท นี่เฮาก็นั่งรถเมล์ราคา 8 บาทนะครับ เบิ่งเส้นทางนำกันนะครับ นี่รถเมล์เพิ่นก็พามุ่งหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ ตามเบิ่งในโทรศัพท์นะครับ บ่าวแหล่งก็อาศัยเบิ่งในโทรศัพท์ เพิ่นก็บอกมาว่าเบิ่งใน Google Map นั่นแหละครับ ประมาณ 40 นาทีจั่งสิถึงนะครับ บ่อนผมอยู่ นั่งรถ 40 นาที จ่าย 8 บาท ถือว่าคุ้มมากนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ เมืองไทย แบบนี้ก็มีนะครับพี่น้อง จ่ายค่ารถถูก ซึ่งก็เหมาะมากๆ นะครับ สำหรับคนเดินดินหาเช้ากินข้าวค่ำคือพวกเฮานะครับพี่น้อง จะได้ประหยัดไปนะครับ
อันนี้ก็คือมุ่งหน้าเข้าสู่แถวสาทรนะครับพี่น้อง เพื่อที่เข้าสวนพลู สาธุ เข้าสวนพลู แล้วก็เข้าถนนนางลิ้นจี่นะครับ นี่ก็น่าสิเป็นอยู่แถวสาทรครับพี่น้อง ถนนแถวนี้ก็สวยงามนะครับพี่น้อง ข้างบนก็มีเป็นทางด่วนนะครับ ถือว่าเมืองไทยสวยงามอีหลีครับตอนนี้ครับพี่น้อง ย่านนี้ถือว่าเจริญหลายครับ พอถึงฮอดจุดต่างๆ ของสถานีรถเมล์ เขาเจ้าก็สิได้จอดนะครับ บ่อนป้ายรถเมล์ประจำทางนะครับ จอดเอาคนขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ บ่าวแหล่งก็เดินทางมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ความศรีวิไลนะครับ กลางค่ำกลางคืนก็ยังเต็มอยู่นะครับ รถบนท้องถนนครับพี่น้อง พอดีไปมาสะดวกสบายนะครับ กะรถบ่ติดนะครับ รถหลายแต่บ่ติดนะครับ เพราะว่าถนนเพิ่นกว้างใหญ่นะครับพี่น้อง ก็วิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ถึงชานชาลาก็จอดเอาคนนะครับพี่น้อง พี่น้องเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวแหล่งแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับพี่น้อง อันนี้ก็น่าสิรถติดไฟแดงเนาะครับ ถึงแยก ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับพี่น้อง นั่งรถเมล์ 8 บาทนะครับ ระยะทางก็ประมาณหลายกิโลอยู่ เป็น 10 กิโลพุ้นล่ะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นแยกใหญ่นะครับ
นี่ก็ฮอดแล้วนะครับพี่น้อง ถนนสาธุประดิษฐ์ ตอนนี้ก็อยู่สาธุประดิษฐ์ซอย 1 นะครับ ก็ในเบิ่งในโทรศัพท์เขาเจ้าก็บอกมาว่าประมาณ 40 นาทีเนาะ แต่มาตัวจริงก็ประมาณ 30 นาทีนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันดึกกลางคืนแล้ว มันแป๊บเดียวก็ถึงนะครับ มาฮอดเพิ่นก็สิจอดนะครับพี่น้อง ตามสายนะครับ ผมนั่งมาสาย 62 นะครับ จากประตูน้ำ จากประตูน้ำสาย 62 ก็มาลงสาธุประดิษฐ์นะครับพี่น้อง ก็จ่ายไปแค่ 8 บาทนะครับพี่น้อง ก็นั่งแท็กซี่มาก็ประมาณ 100 หรือว่า 100 กว่าบาทนะครับ นี่ก็เห็นได้นะครับพี่น้อง ความสะดวกสบายของเมืองไทยเฮานะครับ ก็ประหยัดเงินพร้อมนะครับพี่น้อง นี่มันก็สิเป็นสถานีรอรถเพิ่นนะครับ ก็หลบแดดหลบฝนได้นะครับ ชนแดดชนฝนได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง สำหรับการนั่งรถเมล์ไปเที่ยวนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีงบหลายก็นั่งรถเมล์นี่แหละครับพี่น้อง สบายครับ บ่าวแหล่งขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวแหล่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม